สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง PAVARA Channel Welcome back to my channel ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราพิเศษสุดๆเลย เพราะว่าเราอยู่กับเจ้าตัวนี้เลย The All New นะคะ Nissan Almera ค่ะ ซึ่งเป็นรุ่น EL นะคะ ทุกคนก็จะเห็นตั้งแต่ด้านหน้าแล้วค่ะว่า สวยมาก เนื่องจากชุดแต่งนะคะของเราก็จะเป็นชุดแต่งจัดเต็มนะคะ ซึ่งตัว Almera ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราแต่งอะไรให้บ้างนะคะ และเรานะคะมาดูด้านหน้ากันเลยค่ะ ซึ่งด้านหน้าของเรานะคะ ก็คือสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าชุดแต่งชุดนี้ค่ะ เป็นชุดแต่งที่พิเศษสุดๆเลย คนนะคะที่รักอเมร่าก็จะรู้อยู่แล้วค่ะว่าชุดแต่งชุดนี้นะคะ เป็นชุดแต่งของอะไร ตัวนี้นะคะ ทั้งสวยแล้วก็ราคาสูงด้วยนะคะ ก็คือชุดแต่งลัมกานั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นตัวที่ฮิตมากๆกันเลยนะคะ ในช่วงของช่วงนี้เลยนะคะ ของปีนี้เลย และชุดแต่งลัมกาตัวนี้ค่ะ คือเขาจะออกแบบมาดีไซน์มาแบบสวยมากๆเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะก็จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ตัดกับสีดำให้มันตัดกันกับตัวรถ อีกทั้งเขายังออกแบบให้มีความนูนนะคะ มีความลึกนะคะ อันนี้คือออกแบบมาได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็สวยมากๆด้วย นอกจากสวยแล้วก็ราคาแพงด้วยนะคะ <laughs> แต่ว่าเราก็แต่งให้แบบว่าจัดเต็มกันเลยนะคะ แต่เรามาดูด้านข้างค่ะ จากที่การที่เราเดินมานะคะ ก็คือเราจะเห็นลวดลายนะคะ ของเขาได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ตัวนี้โดดเด่นมากๆเลยนะคะสำหรับชุดแต่งลัมกาตัวนี้ค่ะ อีกครั้งนะคะมาดูตรงนี้เลยพระเอกของเรานะคะ คือนางเอกของเราเป็นสเกิร์ตใช่ไหมคะ แต่ว่าพระเอกของเราค่ะก็คือล้อแม็กนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแม็กนะคะ lenso ซึ่งเป็นพระเอกของเรานั่นเองค่ะ lenso นะคะก็จะเราแต่งเปลี่ยนแม็กให้ลูกค้าเลยพิเศษสุดๆเลย แล้วตัวนี้นะคะก็จะเป็นแม็ก lenso นะคะขอบ 17 นั่นเองค่ะส่วนยางของเรานะคะก็จะเป็นยาง 20545 R17 นั่นเองค่ะ ซึ่งชุดแต่งตัวนี้นะคะเป็นแม็กนิยมมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นที่นิยมเหมือนกับสเกิร์ตเราเลยค่ะและสำหรับด้านข้างของเรานะคะ เราก็จะเห็นตัวนี้เลยสัญลักษณ์นะคะ เป็นอโมติสซึ่งเป็นค่ายของเขานั่นเองค่ะ และก็สเกิร์ตด้านข้างนะคะ มีความเป็นลวดลายสีขาวตัดกับสีดำค่ะ ซึ่งลวดลายของเขานะคะ ออกแบบมาได้สวยมากๆเลยนะคะ มีความโค้งมีความเว้าให้รถดูสวยแล้วก็ดูโดดเด่นนั่นเองค่ะ และก็เราแต่งให้นะคะ แน่นอนว่ามีกันสาดเพิ่มเข้ามาให้นะคะ อันนี้คือจำเป็นอยู่แล้วนะคะ อีกครั้ง พอเรามาดูลวดลายอย่างนี้นะคะ คือมีความสวยแล้วก็ลงตัวกันมากๆเลยสำหรับด้านหลังของเรานะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยค่ะ นี่เด่นมากๆเลยนะคะ จะมีคำว่า Almera อยู่นะคะ อีกทั้งชุดแต่งของเราค่ะ ยังได้เป็นสปอยเลอร์หลังนะคะ สีดำด้วยค่ะโดดเด่นมากๆเลยนะคะ และสเกิร์ตด้านหลังนี่มีความ เขาออกแบบมาอย่างลงตัวเลยสำหรับชุดแต่งของ LUMGA นะคะ ตัวนี้ มีความลงตัวของสีดำนะคะ ตัดกับสีขาวมุกนะคะของตัวรถตัวนี้ค่ะ อีกทั้งนะคะ ออกแบบด้านหลังได้ดีมากๆเลย มีความลึกมีความโค้งนะคะ ค่ะและชุดแต่ง LUMGA นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งนะคะ สเกิร์ตด้านหน้าค่ะด้านข้างหรือว่าด้านหลังนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่แต่งลงตัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็เหมาะแล้วค่ะที่จะเป็น ตัวนะคะ อันดับต้นๆในที่เขานิยมแต่งในนิสสันอัลเมร่าค่ะ และสำหรับภายในของนิสสันอัลเมร่าของเรานะคะ ว้าว สวยงามมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราแต่งเป็นตัว เบาะหนังให้ด้วยค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่พรีเมียมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในเลยค่ะ ส่วนภายในของเรานะคะ ก็จะเป็นแต่งเป็นชุดแต่งนะคะ เป็นเบาะหนัง ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีส้มเลยลูกค้าก็เลือกเองเลยนะคะ สีนี้ซึ่งเข้ากันมากๆเลยเพราะว่าภายในนั้นโดดเด่นมากๆเลยนะคะ อีกทั้งเราแต่งเป็น เบาะหนังนะคะ ซึ่งอยู่ในคอนโซลด้วยคอนโซลเราก็แต่งให้ด้วยนะคะ อีกทั้งประตูด้านข้างค่ะ เราก็ยังแต่งให้ลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะและฟิล์มของเรานะคะ ก็พิเศษมากๆเช่นกันค่ะ นอกจากเราจะได้นะคะ ชุดแต่งที่พิเศษมากๆแล้วฟิล์มของเราก็ยังเป็นฟิล์ม V Kool อีกด้วยค่ะ ซึ่งชุดแต่งทั้งหมดนี้นะคะ ถือว่าพรีเมียมมากๆเลยให้สำหรับลูกค้านะคะ ที่สนใจนะคะนิสสันโปรนิสสันอัลเมร่าในช่วงนี้ค่ะ ซึ่งเรามีโปรคือชุดแต่งทั้งหมดนี้นะคะที่เป็นนางเอกกับพระเอกของเราเพียงแค่ 39,000 บาทนั่นเองค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ชุดแต่งทั้งหมดที่น้ำได้ บอกไปนะคะ เบื้องต้น ลูกค้าใช้เงินเพียงแค่ 39,000 บาทนั่นเองค่ะ และได้ชุดแต่งรอบคันอย่างนี้เลย ถือว่าคุ้มแล้วก็พิเศษมากๆเลยนะคะ และส่วนท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ออกรถนิสสันอัลเมร่าพร้อมชุดแต่งแบบนี้ค่ะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ ได้ที่เพจนิสสันนะคะ ป้ายแดงโปรแรง by ลูกน้ำค่ะ หรือว่าโทรเบอร์ 0985743740 หรือว่าไลน์ลูกน้ำนิสสันนั่นเองค่ะ สำหรับช่วงโควิดช่วงนี้นะคะ ก็จะอยากให้ทุกคนนะคะสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งแล้วก็ล้างมือให้สะอาดกันด้วยนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะน้ำก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย